เหมือนแบบ เราเป็นผู้ประกอบการก็คือ เงินที่เราจะได้รับก็คือเท่าไหร่จาก การที่ลดส่วนลดไปแล้ว เสียค่าภาษีไปแล้วคือเราต้องตีโจทย์ให้แตกนะครับ ในสรุปค่าสินค้าก็คือ อ่ะสรุปสินค้านะครับ พี่ก็จะ ตรงนี้คือที่สิ่งที่พี่คิดไว้นะครับ อ่ะก็คือ เราต้องเอาราคาขายตั้ง ส่วนลดก็คือเป็นลบใช่ไหมครับ ก็จะเป็นลบด้วยส่วนลด ค่าภาษีนี่คือ เราก็ต้องเสียค่าภาษี หรือว่าบวก อ่าครับ สรุปแล้วบวกนะครับ ตรงนี้บวกนะครับ บวกครับ คือ เราเป็นผู้ประกอบการก็คือ ลูกค้าต้องเสียค่าภาษีให้เรานะครับ อ่าครับ โอเค ก็เรามาเริ่มคิดกันได้นะครับ ก็คืออ่าเท่ากับ ก็บอกว่าราคาขายลบด้วยส่วนลดบวกด้วยภาษี โอเค ราคาขาย เราก็เมาส์คลิกเลยนะครับ ราคาขาย ลบ ด้วยส่วนลดนะครับ อ่า เราก็เมาส์คลิกไปนะครับ ไม่ต้องพิมพ์เองนะครับ แล้วก็บวก ด้วยค่าภาษีนะครับ โอเค กด enter นะครับ นี่ครับ นี่คือ แบดมินตันนะครับ หลังจากที่เราได้ขายไป แล้วก็มีส่วนลดให้ลูกค้า แล้วก็เสียค่า คือลูกค้าต้องเสียค่าภาษีให้เรานะครับ สรุปแล้วเราก็ได้เงินทั้งหมด สี่พันเจ็ดสิบสี่ บาทนะครับ นี่คือ ถ้า ถ้าลบกับ ราคาต้นทุนแล้วเราก็จะได้กำไร หนึ่งพันเจ็ดสิบสี่ บาทนะครับ โอเคนะครับ ต่อมาก็ บรรทัดที่สองก็เหมือนกันนะครับ เท่ากับ ราคาขาย ลบด้วยส่วนลด บวก ด้วย ภาษีนะครับ โอเค โอเคนะครับ นี่ก็ได้กำไรเหมือนกันนะครับ ก็คงไม่น่าจะขาดทุนนะครับ การขายของ โอเค เท่ากับ ราคาขาย ลบ ส่วนลดบวก ด้วย ภาษี โอเค ต่อไปอันสุดท้ายนะครับ เท่ากับ ขาย ลบลด บวกด้วยภาษี โอเค นี่เราก็จะได้ข้อมูลทั้งหมดแล้ว ต่อมาผลรวมนะครับ ผลรวมเราจะคิดผลรวมในแนวตั้งนะครับ ก็คือการใช้สูตรนะครับ เป็นสูตรสำเร็จรูปของ Excel ที่ ที่มีให้เรานะครับ นี่เป็นรหัสสินค้านะครับ อ่ะ ต่อมาบรรทัดนี้เราก็มาไปที่สูตรนะครับ สูตร อ่าแล้วเราก็มาลากลงมาเลยครับ ลากตั้งแต่ บรรทัดบรรทัดบนสุดนะครับ ลงมาล่างสุด มาบรรมาบรรทัดที่เราจะให้มันเกิดผลนะครับ ก็คือผลรวม โอเค พี่ลากมาข้างบนลงมาหยุดที่นี่นะครับ เราปล่อย เราไปที่สูตรนะครับ ผลรวมมาที่นี่นะครับ ผลรวมอัตโนมัติ คลิกตรงนี้นะครับ คลิกตรงนี้ปุ๊บ เรามาผลรวม โอเค เราทำทุกอัน ทำอันแรกให้จบก่อนนะครับ ต่อไปค่าเฉลี่ย เราก็ลากลงมาถึงบรรทัดค่าเฉลี่ย เราก็มาที่เดิมนะครับ แล้วก็มาค่าเฉลี่ย ง่ายนะครับ พี่ว่ามันง่ายนะครับ อ่า ต่อไปนี่คืออะไรครับ ค่าเฉลี่ยน้อยสุด น้อยสุดนี่ครับ ค่าเฉลี่ยน้อยสุด อ่า สุดท้าย น้อยสุด เฮ้ย อันนี้สูงสุดนี่หว่า อันนี้สูงสุด อันนี้สูงสุด โอเค ทำไมเอาใหม่ สูงสุด มากสุด โอเค อันนี้น้อยสุดใช่ไหมครับ โอเค โอเค ต่อไปค่าเฉลี่ยนะครับ ลากลงมา โอเค ได้หมดแล้วครับ ทุก ทุกอันก็ทำเหมือนกันเลยนะครับ ผลรวม ค่าเฉลี่ยสูงสุด น้อยสุด ค่าเฉลี่ย ส่วนลดก็เหมือนกันนะครับ ส่วนมากตรงนี้จะเป็นตัวหนานะครับ ตัวหนา เอ่อ มาคิด ผลรวมนะครับ สูตร ผลรวม สูงสุด น้อยสุด ค่าเฉลี่ย โอเค ทำทุกอันนะครับ อันแรกอะไร ผลรวม ไอ้เหี้ยมาได้ไงวะเนี่ย เอาใหม่ เอาใหม่ ผลรวม ข้างหลังมันก็จะคิดให้เราอัตโนมัติเลยนะครับ ก็มาที่ สูงสุด น้อยสุด สุดท้ายก็ ค่าเฉลี่ย ส่วนมากตรงนี้จะเป็นสีเทานะครับ สีเทาทำยังไง ตารางมันจะเป็นสีเทานะครับ เอ่อ ลักษณะเซลล์หรือเปล่า นี่ครับ ลักษณะเซลล์นะครับ ก็ไปที่ มาที่หน้าแรกก่อนนะครับ ลักษณะเซลล์ ก็เลือกไปสี อ่ะ โอเค ไปนี้ เราก็สูตรมาก็ได้นะครับ โอเค ก๊อปสูตรจากข้างบนมาก็ได้ โอเค เฮ้ย แป๊บนึงแป๊บนึง พิมพ์ก็ได้ครับ เท่ากับ ขาย ลบด้วย ลด บวกด้วย ภาษี ขาย ลบด้วยลด บวกด้วยภาษี กด enter นะครับ เท่ากับ ขาย ลบด้วย ลด บวกด้วยภาษีนะครับ เท่ากับ โอเค ตอนนี้เราก็จะได้ ข้อมูลทุกอย่าง ข้อมูลนะครับ ครบแล้วทุกช่อง อ่า โอเคนะครับ อันนี้ มันก็จะเป็นการสร้างแผนภูมินะครับ ในขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เขาก็จะมี ลำดับที่ห้านะครับ สร้างแผนภูมิอะไรก็ว่าไป ตอนนี้เรามาสร้างแผนภูมิยังไง โอเค เราก็ครอบทั้งหมดเลย พี่ตอนพี่สอบพี่ครอบทั้งหมดเลย ปุ๊บ เราก็ไปที่แทรกนะครับ เอ่อ คอลัมน์นะครับ ก็เลือกอันไหนก็ได้ครับ อ่าพี่เอานี้แล้วกัน ส่งกระบอก โอเค เราก็จะได้มานะครับ ง่ายนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับเนี่ย แล้วก็มาที่ เอ่อ คลิกที่แผนภูมิ แล้วก็เปลี่ยนชื่อ เฮ้ย ไม่ใช่นะครับ มันจะมีให้ใส่ เอ่อ ชื่อแผนภูมิตรงนี้ด้วย เดี๋ยวพี่จำไม่ได้ เดี๋ยวแป๊บนึง เอ่อ เค้าโครงหรือเปล่า เค้าโครงนะครับ แล้วก็มาชื่อแผนภูมินะครับ อันนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวทำใหม่ เดี๋ยวจะงงกัน ไปที่ เอ่อ คลิกที่แผนภูมิ แต่เป็นคลิก เราไปที่เค้าโครง เราไปที่ชื่อแผนภูมิ แล้วก็ไป เหนือแผนภูมินะครับ อ่า โอเค ก็ก๊อปอันนี้มาใส่ก็ได้ โอเค ก๊อปมา วาง โอเคครับ ก็เลือกได้ขนาดตัวอักษรอะไรก็เลือกได้นะครับ โอเค โอเคนะครับ ก็ Excel ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครแบบไม่เข้าใจอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างแล้วกัน เดี๋ยวพี่จะไปโพสต์ไว้นะครับ อ่า ยังไงก็สวัสดีแค่นี้นะครับ